ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
เสียงดังไปไหมครับ
ไม่ครับลุงไม่เอาเลยตามสบายเลย
โอ้แทบแตกครับลุง
ตามสบายลุงเอามันตื่นอ่ะ
ไอ้แจ็ค
แบบนี้หรอก
ไอ้แจ็ค
อุ้ย
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
โอ้โห โอ้โห
เรียกเจ้าคนนะครับใช่ไหม
แม่ ลุงครับ
ว่าไง
ลุงสนใจบริจาค
ตับลุงไม่อยู่ลุง
แป๊บนึงนะกูเรียกไอ้แจ็คก่อน
ได้ลุง
เสียงดังไปปะ
ไม่ดังนะลุงเสียงเบาพอดีเลยโอ้โห
ลุง
เบาโอ้เบามากครับเบาขอตังค์มาอีก
กูอยู่นี่
ลุงอันนี้ลุงต้อง
ไอ้แจ็ค
โอ้โหลุงต้องจิบน้ำมะนาวไว้นะผมว่าอันเนี้ยเหมือนพวกแบบไม่ใช่แหละหมูป่าบ้าคลั่งอ่ะ ไปดีกว่าตั้มเดี๋ยวสวย
เขาบอกว่ามันเป็นบริษัท